ชักกี้ไง
เออดีป่ะ
ตัวเล็กไงตัวเล็กไงแบบว่า เตี้ยคนนะ <laughs> แล้วเป็นผีตัวเดียวมั้งที่เห็นเป็นไอ้ third person นะ
รอ
เออมันเป็น third person ชักกี้
ตัวมันเตี้ย
เฮ้ยดีนะน่ะ กูซื้อชักกี้เล่นดีไหมเนี่ย
แล้วเต้
อยากได้หยาดสีลุ้งจัง
อยากได้ energy จัง
อืม
อยากได้เหมือนกัน Energy นะ
ด้านไหนเนี่ยโอ
ยามาโอกะ
้ยามาโอกะให
โอ้ยยืดอยู่ด้วยกันสี่คนเลย
้ อิลิชัยมาเซให้
อ่า
ให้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 
อ่าผีปั๊ม
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ผีปั๊มก็เฮียแล้วเนื้อ
<laughs> ข้างหน้าเลยเอาเครื่องข้างหน้าก่อนเลยทุกคน
จุบเลย
ตัวอะไรวะอาม
เนิร์ด
โอเค พยาบาล
กูนึกว่าช็อตที่ไหนได้บิง
อืม
เสร็จแล้วเอาเครื่องซ้ายต่อนะ มีใช่ป่าวะเครื่องซ้ายมีเครื่องปะ
เจอปั๊มไหม
ไม่เจอไม่เจอตอนนี้เจอเล่น
เจอเนิร์ด
ในที่สุด
เจอเนิร์ด ได้ยินเสียงไหมทุกคน จะมาว่ะ สไลด์โจ มาละมาละ ไอโชว์เอาเครื่องนี้ก่อนด้านหลังด้านหลัง
นี่ข้างนี้ข้างนี้
เอ้าไอเชี่ยเอาเครื่องนั้นก่อนเอา แต่ไว้ก่อนกัน
เย็ดเป็ด ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เห็นเด้อเห็นเด้อ เห็นเด้อ เห็นเด้อ
เดี๋ยวไปซ่อมตัวบ้านใหญ่ก่อนนะบ้านใหญ่น่าจะยาก
ไปซ่อมไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ก่อน
ไอ้ตายอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงบ้านเล็ก กูกำลังวิ่งไปบ้านใหญ่บ้านใหญ่คือตรงมาเลยอ่ะโชว์
แป๊บนึงมันวนกูอยู่มันวนกูอยู่
มันวนแถวมึงอยู่อ่ะโชว์ เรามาบ้านใหญ่แล้วเรามาช่วยซ่อมบ้านใหญ่แล้ว
เดี๋ยวมาเจอนัด
ไอ้เหี้ยแล้วจังหวะไอ้เช็คแม่งขึ้นมาพอดี
มันวิ่งขึ้นชั้นสองได้ป่าวะ
ได้ อยู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
แบบนี้ทั้งวันนะแบบนี้ทั้งวันนะ
เย้เคทั้งวันว่ะเอาเลยห้าเครื่องน้อง
เอาว่า ทั้งวันว่ะห้าเครื่องไปน้อง
ทั้งวันนะได้เป็นอย่างนี้อ่ะ
ใครกำลังวิ่งเจ็บมาตรงนั้นวะ
กู อยู่ไหน
ฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้รอแป๊บนึง
เสร็จไปเครื่องแล้วเด้อ
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
ด้านซ้าย
ด้านหน้ามีสองเครื่อง
เอาซ้ายก่อนก็ได้ใกล้ประตู
โอเคเอาซ้ายก่อน
ยังอีกยังไม่ไปอีก
ตรงนี้ได้ที่ว่ะ
เฮ้ย ไปได้แล้วเลิกวนมาได้แล้วเนี่ย
สองคน หาเครื่องสามคนซ่อมก่อนก็ได้เห็นไหม
เครื่องสามคนอยู่ฝั่งนู้นเลยว่ะ อยู่ฝั่งที่โชว์วิ่งมาข้างหน้านั่นนะเครื่องข้างหน้านั่นนะ
โอ้ย
โอเคเอาเครื่องกลางก่อนอันตราย เอาว่ะห้าเครื่องไปห้าเครื่องไป
เอาว่ะห้าเครื่องว่ะห้าเครื่องว่ะห้าเครื่องว่ะ เอาว่ะไฮนะจะเอาห้าเครื่องเปล่า
เฮ้ยหลุดแล้วรอดแล้ว
หมดความพยายามแล้วนะมาที่พวกกูแล้วล่ะ มาละ ซ้าย
พี่โชโดนอยู่ดิ
ไม่
ไม่
มันหาไม่เจอ
เอาโหคบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
กูกำลังดึงโทเทม
กลับมาซ่อม
เอ้ามันไปเลยว่ะ
ปากกระจุ่ม
ไปเลย
เออมันต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยได้เล่นหน่อยไอ้สัตว์ ปั่นเสร็จแล้วก็ออก
เออ
อ
โอเคไปื
ม
เราเอาเครื่องที่เราวิ่งกับสองก่อน
ฝั่งนู้นแล้วกันเออ
เอาเครื่องสองเอาเครื่องสองอัน พอวิ่งมาอยู่ ไอ้เหี้ยเครื่องนี้มันสองกับสามสอง
มันเห็นพวกเราละ
มาว่ะ
วิ่งเข้าบ้านก็ได้
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอเคหาเครื่องสุดท้ายเลยตรงนู้น
ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ผีไปแล้วอ่ะ
ไปละไม่ได้ละกลับมาซ่อมอย่างเงี้ย
เข้าไปเครื่องใหญ่ละ กลับมาซ่อมละ
ผีแอบยืนมองเธออยู่ มองไปนะ
มองไปนะมองไปนะ
ผมบอกสรุปอ้าว
อ่ะ
อ้าวผีบอกกูไม่ไหวแล้วเฮียที่เฮียนี่
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
เล่นไม่เป็นมั้ง Nurse อะ
น่า
น่า
มัน
จะเล่นเนิร์ดไม่ได้
จะใช่น่าจะเล่นไม่เป็น
มันเดินอย่างเดียวมันเล่นช้า
โจ ก็เล่นไปให้จบเราไม่เคยย่ออะไรใคร
เออ เราไม่เคย
ไม่ย่อด้วยไม่คือเลยเนี่ย
ของมันไม่มี perk เลย หรือว่าเราไม่เห็นวะ
ยังไม่จบสนิท
หรอ
ไม่มี perk ไม่มี
มันดิส
perk
แต่นี่มันจบแล้วนะอันนี้ออกมาหมดแล้วนะแต่ไม่มันชักปลั๊กอะ
มันชักปลั๊ก
มันดิสมั้ง
มันไม่มี perk เลยอะ
พวกเราก็ไม่ได้ย่อใส่ใคร
พวกเราก็ไม่ได้ช่ำซะด้วย
ผีบอกปั๊มปั๊ม
ผีบอกปั๊ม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 
อุ้ยเซตด่านด้วย
อุ้ย เซตด่านเลย เซตด่านแบบนี้เล่นปะเนี่ย
ไอ้นี่นี่ด่าน พวกซากรถปะที่ดินอะ
ใช่
จำไม่
ไอ้แบ็
แล้ว
ได้วะ
กมิลลันไอ้หอถ่านหิน
ใช่แล้ว
เออ
เอาด่านเล็กซะด้วยอ่ะ
ด่านนี้ด้วยนะ
ตัวอะไรกันนะ
หมอ
อุ๊ย
เกิดพร้อมแม่หมอโอ้เกิดครบเลยสี่คน
อ้าว โอ้เอ้ยเกิดได้เกินดิเกิดได้กัน
จุ่มเลย
ที่การ โหด่านนี้ก็แอบใหญ่นะเนี่ยเอาจริง
หึ เสียงอะไรอ่ะ
ถ้าได้รอบบ้านนี่แจ่มเลย
พยายามดูอยู่
พยายามดูก่อนตัวอะไร
เออ
ไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นเลยเหมือนกัน
เอ้ย เหมือนเนิร์ดว่ะเนิร์ดเดินปะวะ
ซ่อมเลยไหม ไม่น่าใช่ตัวเดิมนะ
อยู่ตรง ขอบ map เลยอะบ้านใหญ่อะ
นี่ก็บ้านใหญ่นี่
บ้านใหญ่
ไอ้บ้านสับไอ้บ้านตัว L อะ
เนี่ย
บ้านกูดิ
เออก็บ้านกูนี่ไหนอะ
บ้านเราดิ
เลิกลักละ ปั๊มเหรอ
ปั๊มเหรอ
เงียบ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย Ghostface ไอ้สัตว์
อ๋อโอเค
ตึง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 อะดิ
หาหน้าหาหน้า
มันก็ต้องตึงตึงตึงอะดิ
อย่าให้มันมอง
เราต้องหันหน้ามองมันหรือยังไงนะ
หันหน้ามองมันถ้ามันมองเราแน่ข้างหลังข้างหลังหันหน้ามอง หันหน้ามองช่วยกันมองเออ แต่เดี๋ยวแตกซ่อมต่อ
วิ่งติด บูปะ
สวย ซ่อมตรงกลางให้หมด
เหี้ยแบบแม่งย่องผ่านไปเลยเมื่อกี้
มองหน้ามันแล้วจะมีเสียงชิดชืดอ่ะเอาให้มันแตก
เอามันไปบุมแมปแล้วอ่ะ
นับดีๆนะมีคนเกินมาเปล่า
เออ
<laughs> นับดีๆนะ
มันวิ่งไปแล้ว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 
แต่งดำๆเหมือนกันด้วยเนี่ย
ไอ้เฮียแล้วตรงนี้แม่งแบบยังไงก็โดนอ่ะมาแล้วน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ใจสู้เสือ
ขวาซ้าย
ผมไปเนี่ยโทเทมไง เห็นโทเทมพอดี
โอ้ย ไปแล้วจ้า หนีไปคิวกับนัดที่บ้านใหญ่ดีกว่า
มาดิพี่
โจ
กูกำลังดูมันอยู่
เกีย
นัดอยู่ไหน
อยู่บ้านตัวเอลตรงนี้
มามา
มันอยู่ตรงที่เดิมเลยโจมันวิ่งไปดูละ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
โทเทมผมแง้มไปสองอันแล้วอ่ะ
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นโชว์มันยังไม่เห็นพวกเรา
ใช่แต่มันมา
แต่ พยายามจ้องมันไว้นะ
มันวนอยู่มันวนอยู่ ไปแล้ววะ
ฝั่งนี้หมดยังครับ
ไปมันยังวนอยู่แถวเนี้ย
รับพลัง
พลัง
เครื่องนี้ก็ได้
ข้างไหน
ข้างหลัง
ที่ไหนวะ
มันอยู่ข้างๆมึงอ่ะโชว์
<laughs> ผมเอา perk ไอ้นี่มา perk ไอ้ตัวเนี้ยซ่อมเสร็จมันเห็นนะ
สวย
กูวิ่งผ่านมันเลยโชว์
มันไปถึงเห็นเครื่องเห็นโทเทมเห็นกล่องด้วย เสียอยู่แถวนี้นะ
ไอ้
ขอโทษ
เออ
ตอนซ้อมต่อซ้อมต่อซ้อมต่อ
ได้อยู่ได้อยู่น่าจะวิ่งไปทางพวกอาร์มแล้วมั้ง
ใช่อยู่ทางนี้ ผมไม่ชอบตำรวจวะเขาบอกว่ามึงเป็นตำรวจแล้วกูจะฆ่า
กูจะฆ่ามึงตำรวจ
มันผิดอะไร
มาละ
ผิดตำรวจ
ยางมันไล่อยู่
เหี้ยอะไรอยู่วะเอาวะ น้องกูล้มมาละเหี้ยหัวใจทำกูใจจะขาด
โอ้ยมีอุ้มล็อกเครื่องอย่าปล่อยมือนะ
มันไม่ปล่อยมันปั่นระเบิดรัวๆเลยเชี่ยตาเนี่ย
ขอโทษ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ดิ้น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 แฮมทาโร่
โอ้99เมื่อกี้ แล้วมันยืนจ้องหน้าด้วยคืออะไรวะเนี่ย
มาละ
โชว์ด้านขวาด้านขวาเอาด้านขวาก่อน
มาทางนี้สินะ ผีอยู่กับเราผีอยู่กับเรา
โอเคไปช่วยน้องก่อนกันงั้น
มาแล้วแฮมทาโร่
ข้ามข้ามข้าม
แปะโดนแถบ
ไม่โดนไม่มี ไปซ่อมในบ้านนู้นเร็ว เร็วมันมาแล้วมาแล้วนะ
มาแล้วก็แย่แล้วอะไรของมึง
เอาตรงนู้นดีกว่าเอาไอ้เหี้ยมันวิ่งมาทางกู ฮิวฮิวฮิว
จับหำจับหำ
โอ้ย
ลูกผัวลูกผัวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผ่านไป
โอเคโอเคโอเคสบายแล้วสบายแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ผ่านไปเดี๋ยวนี้ก็
หายไหมหายจริงแล้วนะ
หายแล้วหายแล้ว ข้างหน้ามีเครื่องหนึ่ง
นี่เครื่องนี้
เออ
เออ
นี่ไง90
กลับมาผีอยู่กับฉัน หายแล้ว
ไม่
อยู่
หลุด
กูไป
กับฉัน
แล้วหลุดแล้ว
ไม่ใช่ละ
อยู่กับฉัน
หลุดแล้วมันเห็นคนดำอ่ะ
พี่ไปไหนพี่
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ๆเห็นคนดำคิวมันเดินไปแล้ว
กูไม่รู้แต่กูติดมุมไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่
เครื่องมัน
เครื่อง
พี่อาร์มเครื่องเดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิม
มันอยู่ที่เครื่อง
เอาเครื่องเดิมให้เสร็จอ่ะ
ไม่มันอยู่ที่เครื่องมันอยู่ที่เครื่อง
ตอนนี้พี่อยู่เครื่องใหม่
มันพยายามดูอยู่เว้ยไอ้เหี้ยมันเฝ้าเครื่องเลยไอ้เหี้ย
พอเครื่องเลยเหรอ่ะ
มองหน้ามันไว้
เออดิ มึงดูดิโชว์ไอ้เหี้ย
กูเห็นอยู่กูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
ไอ้โชว์ดูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยัง
ไอ้เหี้ยมันไม่ไปจริงๆเหรอวะ
ต้องไป อย่านะ
มองหน้ามันแล้วอยากให้มันโนวันสำเร็จ
มันไม่ไปว่ะเหี้ยโชว์มันไม่ไปอ่ะ
กูเห็นแล้ว
70%แล้ว
ไหนพี่อ้ำอยู่ไหน
ไอ้โชว์
อุ้ยตกใจ
ผมเองผมเอง
ไอ้โชว์ไอ้โชว
โอ้ตู้ติดกันว่ะ
์
กูใกล้ด้วยไอ้สัตว์
ไอ้โชว์
มีโทเทมร้อน
มันยังวนอยู่ที่เครื่องเว้ย
มันวนอยู่รอบบ้านเล็ก
มันวนอยู่ที่กูเนี่ยวนอยู่ที่กูเนี่ย
อย่าไปกลัวมัน มันแค่อยากจะ แทงหลังคุณ
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหาประตูไม่เจอเจอแล้ว
กูไปจากตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย วิ่งไปหาหมอดูแล้วไอ้สัส
กูเปิดประตูไกลนะตรงบ้านแอลอ่ะ
ประตูอยู่ตรงไหนวะ
เปิดให้เสร็จเลยก็ได้นะให้ตาวิ่งมา
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
บ้านแอล อ้าวสวัสดีพี่ตา
สวัสดีน้อง บ้านแอลอยู่ทางไหนวะน้อง
มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้
ถ้า เอา
go back go back
จุกยังอยู่เหลือเยอะอยู่ยังเล่นได้
จุ๊กยังเหลือเยอะอยู่ไอ้เหี้ยประตูเปิดไหนวะเนี่ย
เออประตูไหนดีกว่า
ประตูไกลฝั่งนู้นนะดิ
กูพยายามวิ่งชิดอยู่เนี่ย
กดเลยเหรอ
นึกว่าจะ 99
ไอ้ผีมันเปิดเองปะผีมันเปิดประตูได้ปะ
ผีน่าจะเปิด
หาไม่เจอเนี่ย
มันอยู่ประตูฝั่ง
ผีมันบอกไล่แล้วพุ่งไปเถอะ
อ๋อนี่ข้างหน้าน้อง ข้างหน้าน่าจะมีคนนะมีผีด้วยว่ะน้อง
ไอ้เนี่ยตอนนี้เปิดประตูบ้านเล็กอยู่
น้องข้างหน้ามีผีด้วยว่ะน้อง
โอเค
บ้านเล็กนะบ้านเล็กนะ
นั่นแม่งอยู่หน้าประตูเลยไอ้เหี้ย
มาอีกประตูมา
ครับ
เดินมาบ้านเล็ก
บ้านเล็กมาบ้านเล็ก
มันปล่อยผ่านไปเลยอะ
ครับ
ผีมันแบบว่าเปิดไล่แล้วก็บอกพุ่งออกไปเถอะ <laughs> ไม่ได้แทงหลังเลย
เออไปออกจะไปจากบ้านกู ไอ้เสียงอีทนี่มันคืออะไรวะมันคือมันสเตลแตกเหรอ
เออ ใช่ใช่
ไอ้ระวังโดนไอ้นี่นะเว้ยไอ้ที่มันล็อกประตูอะ
ไปละ
ไอ้ล็อกประตูได้ต้องแขวนหนึ่งคนเนี่ย
กูไปละไอ้เหี้ย
แฟนผมไง
เออว่ะ
แฟนผมไง
โดนไอ้เหี้ยผีแม่งวนอยู่กับกู ไอ้สัส
ขอเหอะอะไรเงี้ยขอเหอะ
เออขอหน่อยดิ
ขอ นิดนึงนะนิดนึง
ไอ้เหี้ย perk ผีเต็มอยู่นะ ดูดิ
มันไม่ได้โนวันไง
ดูดิเหี้ย perk เต็มอยู่นะ
เดี๋ยวว่าได้เล่นอยู่
โดนลุม
เอ๊ะถือว่าได้
โดนลุม